อ๋อมันกินคำใหญ่เลยอะ
แข็งปัง
ใส่คำใหญ่เกินเนี่ยเคี้ยวไม่ไหวอะทีลูก เคี้ยวไหวไหม ติดคอพอดี หลังเอาคำเล็กๆก็พอ รู้ไหมลูก
กินน้ำ
กินน้ำก่อน อืมทำไมมันมีอะไรลูก
อะไร นะ อ๋อ ไข่ไอเศษไข่ ซีอิ๊วไข่ซีอิ๊วร่วงมา กินได้
อร่อยไหมครับลูก
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อ่ะอร่อยไหม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
เมื่อกี้ไม่บอกอร่อย
โอ้ยไม่อร่อยเลยดูสินะ
โอ้กิน มันไม่ตรงเนี่ย
ไม่อร่อย